สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการสภาพาตะลุย วันนี้เราจะไปกันที่หนานท่าซ่านจังหวัดพัทลุง ไปทำอะไรนั้น รอติดตามชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนเลยครับชาเอมนะครับณัฐกิจมณีเจริญ รับบทเป็นพิธีกรในวันนี้ครับ
I'll take a taxi, run out of this town, and live her off your shit, take it all. Tell me, how could you?
ครับตอนนี้นะครับเราถึงกันแล้วครับที่หนานท่าซ่านจังหวัดพัทลุง เรามาทำอะไรกันครับพี่ตั้น
วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมสัมมนาสภานักเรียนรุ่นที่ แปดสิบสอง และรุ่นที่ แปดสิบสาม ครับ
เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ
รถเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเลยเออ รถเลี้ยวขวา เอ้ารถไปข้างหน้า เอารถขึ้นขวดเอ๋ ขวดแล้ว ไอ้เราลงขวดเอ๋ พวกป้าเละเอียด กระตุกกระตุกกระตุก
ในนักเรียนทุกคนรับผิดชอบตามที่ตัวเองสมัครมานั่นเองค่ะ ตัว เอฟ หลักคุณธรรมค่ะแต่ที่นักเรียนเนี่ย
นี้นะคะมีการจัดขึ้นตามความถูกต้องถูกกฎระเบียบของโรง
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a.
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ
ฉันไม่รู้ ว่าพรุ่งนี้ จะเป็นวันที่ดี กว่านี้หรือเปล่า อาจจะมีเรื่องราวที่ทำร้ายเธอจงร้องไห้เลยอย่าเก็บไว้ ฉันจะเป็นสายลมคอยพัดพาฤดูกาลเปลี่ยนหมุนไป สู่ใจที่อ้างว้างจะมอบหัวใจเพื่อให้เธอเป็นฤดูใหม่ ลาลา ลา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 